สวัสดีค่ะนักเรียนป หก วันนี้วันอังคารที่สองตุลาคมนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการหามุมภายในรูปหลายเหลี่ยมเนาะ สูตรนะคะ สูตรการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม ก็คือ มุมภายในรูปหลายเหลี่ยมจะเท่ากับ วงเล็บเปิดจำนวนด้านคูณสองลบหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ อ่ะ คราวนี้การที่เราจะหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมได้นั้น เราต้อง รู้จำนวนด้านก่อน เพราะเราต้องเอาจำนวนด้านไปคูณด้วยสองแล้วลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งอันนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยม มาลองนับกันก่อนว่ามีกี่เหลี่ยม อ่ะ เหลี่ยมคืออะไร เหลี่ยมคือแหลมๆแบบนี้ ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าเหลี่ยมนะคะ เช่น ถ้าครูวาดแบบนี้ แบบนี้เราจะเรียกว่า สามเหลี่ยม ถูกไหมเอ่ย เพราะมันมีเหลี่ยมสามอันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม หรือสี่เหลี่ยม ปกติสี่เหลี่ยมแบบนี้ถูกไหม ก็มีเหลี่ยมสี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ตรงแหลมๆแบบนี้เขาเรียกว่าเหลี่ยมนะคะ โอเค ข้อที่หนึ่ง เป็นรูปหลายเหลี่ยม คล้ายๆรูปหัวใจเลยเนาะ มีกี่เหลี่ยมนับซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อันนี้คือรูปห้าเหลี่ยมนะคะ คราวนี้เรามาดูด้าน ด้านคืออะไร ด้านคือเส้นตรง ที่ประกบกัน อ่ะ เวลาหนูเขียนวิธีทำข้อที่หนึ่งให้หนูวาดรูปนะคะ แล้วก็เขียนวิธีทำ แล้วเอาสูตรมาใส่ก่อน ตรงนี้ หนูเขียนเลยมุม ภายใน รูป หลาย เหลี่ยม เท่ากับ จำนวนด้าน ลบสองคูณสองหัวโทษค่ะ คูณสอง ลบหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ ส่วนอีกบรรทัดหนึ่งเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกัน ใส่วงเล็บ เพราะตรงนี้เป็นวงเล็บเปิดถูกไหม วงเล็บเปิด แล้วใส่อะไรต่อเอ่ย จำนวนด้าน คราวนี้จำนวนด้านหายังไง จำนวนด้านคือด้านที่เป็นเส้นตรง อ่ะ อันนี้ จากกไปจอเนี่ยคือหนึ่งด้าน เพราะมันเป็นเส้นตรงหนึ่งเส้นถูกไหมอ่ะ อันนี้ได้หนึ่งแล้วนะ ต่อมาจากจอไปงอเป็นสอง งอไปคอเป็นสาม คอมาตรงนี้เป็นสี่ ตรงนี้ไปขอเป็นห้า ขอไปกอเป็นหก เพราะฉะนั้นข้อนี้จำนวนด้าน จำนวนด้านตรงนี้นะคือหก จากนั้นเราหกเอาหกไปทำอะไรเอ่ย คูณสอง อ่า เอาหก ขอโทษครูใส่สูตรผิด จำนวนด้านต้องเป็นจำนวนด้านลบสองแล้วก็คูณหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ อ่ะครูขอโทษขอแก้นิดหนึ่ง จำนวนด้านลบสองแล้วคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นหกลบสองเนาะคูณหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ อ่า โอเค ทำในวงเล็บค่ะ หกลบสองได้สี่ ต่อมาก็คูณด้วยเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ ทดในกระดาษทด ทดในกระดาษทด หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสี่ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่คูณแปดได้สามสิบสองใส่สองทดสาม สี่คูณหนึ่งเป็นสี่บวกอีกสามเป็นเจ็ดข้อนี้เลยตอบเจ็ดร้อยยี่สิบใส่หน่วยไปด้วยค่ะคือองศา เพราะหน่วยของ มุมภายในเนี่ยหรือมุมต่างๆจะมีหน่วยเป็นองศานะคะหนูก็ตอบตอบเลยตอบตอบ เจ็ดร้อยยี่สิบองศา อ่าเสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้อเนาะเวลาจะทำ เนี่ยหนูก็เขียนก่อนเลยข้อที่หนึ่งวาดรูปปุ๊บปุ๊บวิธีทำแล้วเขียนสูตรลงไปค่ะมุมภายในรูปหลายเหลี่ยมเท่ากับจำนวนด้านลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบอย่าลืมใส่วงเล็บให้ครูด้วยนะคะแล้วก็หาจำนวนด้านมาลบกับสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ตอบโอเคอันนี้เสร็จข้อที่หนึ่งแล้วมาดูข้อที่สอง อ่ะ วิธีทำเขียนสูตรเหมือนเดิมค่ะมุมภายในรูปหลายเหลี่ยม มุม ภายใน รูป หลายเหลี่ยม เท่ากับ จำนวนด้าน ลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าโอเค คราวนี้เรามาหาจำนวนด้านกัน บรรทัดที่สองเขียนเท่ากับ อ่า แล้วเขียนวงเล็บเปิดคอยไว้มานับจำนวนด้านกันจำนวนด้านคือเส้นตรงถูกไหมคะ จากตรงนี้ไปตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดอ่ามีแปดเส้นเพราะฉะนั้นจำนวนด้านคือแปดลบด้วยสองใส่วงเล็บปิด แล้วเอาคูณหนึ่งร้อยแปดสิบมาใส่นะคะ ลบเลข แปดลบสองตรงนี้เป็นหกถูกไหมเอ่ยต่อมาก็ใส่อะไรต่อคะคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณหกอันนี้ให้ทดในกระดาษทดนะหกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หก แปด สี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ หกคูณหนึ่งได้หกบวกอีกสี่เป็นสิบข้อนี้ตอบหนึ่งพันแปดสิบอย่าลืมใส่หน่วยองศามาให้ครูด้วยเพราะว่าหน่วยของมุม คือองศานะคะอ่าหนึ่งพันแปดสิบองศา เสร็จแล้วข้อที่สองนะคะประมาณนี้เนาะให้นักเรียนวาดรูปนะคะจากนั้นเขียนวิธีทำใส่สูตรหาจำนวนด้านแล้วก็มาลบสองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ตอบง่ายๆนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ